มาตรวจสอบเรื่องร้อนในโลกโซเชียลกันหน่อยนะครับ มีการแชร์ส่งต่อกันว่าหาดกะหลิมป่าตอง จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเกิดน้ำลดแจ้งเตรียมรับมือสึนามิ
อืม
แต่มันจะจริงหรือเปล่าไปตรวจสอบก่อนในชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
ตรวจสอบแชร์ส่งต่อว่าหาดกะหลิมป่าตองจังหวัดภูเก็ต เกิดน้ำลดให้เตรียมรับมือสึนามิไปที่กรมอุตุนิยมวิทยา พบว่าแชร์นี้มั่วนิ่มค่ะ ขณะนี้ไม่ได้มีการเตือนภัยสึนามิแต่อย่างใด ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากทางราชการ อย่าได้ตื่นตระหนกกับข่าวลือ จากแหล่งข่าวที่ไม่มีความน่าเชื่อถือค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ที่น่าสนใจในต่างประเทศครับ
ยี่สิบสี่ ปีแห่งเส้นทางของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่ดำเนินการภายใต้รัฐบาลที่สนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพผ่านไปยังกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศโดยแบ่งตามขนาดของหมู่บ้าน สาม ระดับ S M L เพื่อให้กองทุนมีอิสระและมีส่วนร่วมในการดำเนินงานงบประมาณให้เป็นไปตามความต้องการของคนส่วนใหญ่โครงการ เอส เอ็ม แอล ส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนเกิดเป็นอาชีพสร้างรายได้และเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ